สัมผัสเส้นทางเดินทัพพร้อมชมดาบโบราณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ วัดสามบัณฑิต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจาะชีวิตเปิดมุมคิดนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงสุดแกร่ง คุณเก่งฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐ ซี อี โอ แม็คฟู้ด กรุ๊ป จากติดลบสู่การผลิตไอศกรีมผลไม้ไทย ส่งออกอันดับหนึ่งของเอเชีย และจากการถนอมอาหารสู่เมนูของดีเมืองสงขลาหมึกผัดไข่ครอบ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ เราพบกันทุกวันอาทิตย์เวลาวันหยุดพักผ่อนสบายๆของท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ เริ่มกันเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องน้ำทิพย์พิธีกรสาวสวยน่ารักของเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับความงดงามของวัดสามบัณฑิต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวาไรตี้สี่ภาควันนี้นะคะ พามาอยู่กันที่วัดสามบัณฑิตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยเชื่อกันว่าวัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทัพของพระเจ้าตาก และยังมีวัตถุโบราณให้ชมอีกมากมาย ไปกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วสิ่งสำคัญเลยต้องเข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปโบราณที่อยู่คู่วัดนี้มานานค่ะ และเทปนี้นะคะได้รับเกียรติจากเจ้าอาวาสเมตตาให้ความรู้เกี่ยวกับที่มาของวัดค่ะ หนูอยากทราบว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้ตั้งแต่อดีตจนมาเป็นวัดสามบัณฑิตณปัจจุบันเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ในสมัยก่อนวัดสามบัณฑิตเนี่ย ชาวบ้านยุคเก่าๆเลยเขาเรียกว่าวัดหงส์ตั้งอยู่บริเวณพระโบสถ ที่ ที่ด้านตะวันออกเหนือของวัดปัจจุบันเมื่อถึงวันที่กรุงศรีอยุธยาได้เสีย แก่พม่าในคืนวันนั้นเนี่ย ก็มีทัพของพระยาตาก ซึ่งจะเรียกกองทัพก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้คนที่ติดตามท่านออกมาจากพระนครก็หนีภัยสงครามมาก็ลงเรือล่องมาหลังวัดสามบัณฑิตเนี่ย จะเป็นสุดคลองซึ่งมาจากพระราชวังบางปะอิน เราจะสังเกตได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง อยู่ด้านหลังวัดบริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ประวัติศาสตร์เราได้ค้นพบมีดดาบ ของมีค่าพระพุทธรูปทองคำหลายประการหลังวัดสามบัณฑิตเนี่ยจึงเป็นที่พักทัพ ที่เขาเรียกว่าเส้นทางผ่านทัพ พญาตาก พระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางและร่วมขบวนมามีราว สามพัน รูปมีความจำเป็นจะต้องสึก เขาจึงเรียกคนที่สึกว่าไอ้ทิศ เนื่องจากมีพระภิกษุสึก สามพัน รูป สามพัน ทิศก็คือไอ้ทิศเนี่ย ภายหลังเนี่ยเขาจึง เรียกที่นี่ว่า สามพัน ทิศ ปัจจุบันนี้ก็ผิดเพี้ยนมาเรื่อยๆมานับร้อยปีมาเป็นสามบัณฑิต อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อวัดขอเจริญพร
วันนี้ขอกราบนมัสการลาหลวงลุงนะคะ และบริเวณนี้นะคะคือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สร้างไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้ค่ะและด้านในนะคะยังมีอาวุธดาบของจริงให้ชมอีกด้วยไปกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออาวุธดาบของจริงที่น้ำทิพย์ได้มาเห็นถือว่าเป็นบุญตามากๆค่ะและอาวุธดาบนะคะก็เป็นอาวุธสำคัญในสมัยนั้นเลยค่ะ นอกจากจะได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยสายมูก็ห้ามพลาดเพราะยังมีการกราบสักการะขอพรเจ้าแม่ตะเคียนและท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะมาเที่ยวกันที่วัดสามบัณฑิตจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันเยอะๆนะคะช่วงนี้กลับไปที่พี่ปอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสีภาคค่ะ
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ สามร้อยหกสิบ องศาจากใจตราแม่ครัว ตอนรักป่ารักชุมชน โดยบริษัทจิ้วหัวจำกัด และบริษัทตราแม่ครัวจำกัด ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด รวมพลังทุกภาคส่วนทางภาครัฐเอกชน ประชาชน จิตอาสาทั่วประเทศ พร้อมดารารักโลก ลุยปลูกป่าชายเลนจำนวน หนึ่งพัน ต้น ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้า ไร่ ณ บริเวณปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองเพื่อฟื้นความสมบูรณ์ของชายฝั่งทะเล พร้อมพาเหล่าจิตอาสาผู้โชคดี ยี่สิบ ท่าน สัมผัสวิถีชีวิตชุมชน แข่งขันทำอาหารด้วยวัตถุดิบท้องถิ่น และทำกิจกรรมเพื่อน้องๆโรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผัก พัฒนาโรงเพาะเห็ด และมอบแท้งน้ำ เพื่อการอุปโภคบริโภคต่อไปอีกด้วย
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคครั้งนี้ พบกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงสุดแกร่งมากความสามารถ ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ด้วยไอเดียแปลกใหม่สุดสร้างสรรค์นำซอฟต์พาวเวอร์ผลไม้ไทย ในรูปแบบไอศกรีมโกอินเตอร์ การันตีความสำเร็จด้วยการเป็นผู้ผลิตไอศกรีมผลไม้ส่งออกอันดับหนึ่งของเอเชีย จากความรู้ความสามารถที่ผ่านการศึกษาอบรมหลักสูตรพิเศษ และไม่ธรรมดาเป็นถึงประธานรุ่น Advanced Retail Management อาร์ม รุ่น สามสิบสี่ จากสถาบัน อาร์ม Academy และประธานรุ่นหลักสูตร Top Cat ห้า มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาตรี หลักสูตร Executive บี บี เอ และปริญญาโทหลักสูตร Alpha เอ็ม บี เอ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จากชีวิตติดลบสู่ ซี อี โอ ธุรกิจมูลค่าส่งออกเกือบ ห้าร้อย ล้านบาท และที่สำคัญความสำเร็จนี้ได้มาแบบก้าวกระโดดในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า อีกด้วย ทำได้อย่างไร วันนี้เราจะไปเจาะลึกชีวิต พร้อมรับฟังหลักคิดและเคล็ดลับความสำเร็จนี้ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค กรรมการผู้จัดการบริษัทแม็กฟู้ดกรุ๊ปจำกัด คุณเก่งฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ปุ๊กก็บุกมาที่อาณาจักรของบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะคุณผู้ชม และที่นี่ก็คือโรงงานผลิตไอศกรีมผลไม้ที่เรียกได้ว่าส่งออกอันดับหนึ่งของเอเชียเลย เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเขาด้านในกันเลย ไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เลยยืนรอตรงนี้สวัสดีค่ะคุณเก่งฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีภาพอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเนี่ยคุณเก่ง
อันนี้ก็เป็นภาพไว้ต้อนรับลูกค้าเวลามาเยี่ยมชม
ค่ะ
โรงงานนะครับ
อันนี้ภาพนี้คืออะไรเอ่ย
ร้านชื่อยกเจิ้นครับ เป็นร้านแฟรนไชส์ร้านเครื่องดื่มกลางคืนที่เกาหลี ร้านนี้ร้านเดียวก็ประมาณ สิบ ตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือน
สิบตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือนค่ะทุกคน แบบนี้นี่ต้องขอเข้าไปดูเลยนะคะว่าได้รับการตอบรับจากทั่วโลกเลยหลายประเทศมากๆ โดยเฉพาะที่นี่เกาหลีใต้
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะ
ได้เลย
ต้องเปลี่ยนชุด
ใช่ครับ ต้องเปลี่ยนชุดตาม
เพื่อความสะอาด
มาตรฐานของโรงงาน
อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ครับ
และตอนนี้แปลงร่างแล้วค่ะคุณผู้ชม ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จะได้เข้าไปดูกระบวนการผลิตแล้ว วันนี้จะได้เห็นอะไรคะ
วันนี้เป็นกระบวนการผลิตไอศกรีมซอเบตสับปะรดครับ
ว้าว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย แต่ว่าต้องทำตามขั้นตอนใช่ไหม
ใช่ครับต้องต้องล้างเท้าก่อนก่อนเข้านะครับ
อ่าต้องทำตามขั้นตอนมาเลยมาเลย
ป้องกันเชื้อโรค มาครับคุณปุ๊เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกระบวนการผลิตไอศกรีมซอเบตสับปะรดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ค่ะ พนักงานเยอะมากๆ มีเท่าไหร่คะเนี่ย
เราใช้ประมาณ สองร้อย คนประมาณ สองร้อย เศษครับ เฉพาะ
โอ้โห
ในส่วนของงานผลิต ด้านนี้จะมีการปนเปื้อนสูงนะครับ ก็จะเป็นการการตัดแต่งหัวท้ายให้เป็นรูปทรงที่สวยงาม ลงไปทิ้งในอ่างอ่างล้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านสายพานลำเลียงเข้ามาสู่ภายในห้องขวานเพื่อทำถ้วยสับปะรด ที่นี่ผลิตได้วันละ หนึ่งจุดห้า ตู้คอนเทนเนอร์
โอ้ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่ทัน ไม่ทันลูกค้า
พอหลังจากที่คว้านเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการล้างสิ่งสกปรกอีกรอบหนึ่งนะครับ พวกเนื้อสับปะรดที่ติดเนื้อผลไม้ที่ติดนะครับ
อืม
แล้วก็ฝุ่นอีกรอบหนึ่งก็จะเข้าไปสู่กระบวนการฆ่าเชื้อนะครับแอนตี้แบคทีเรียอาหารส่งออกครับ
ค่ะ อ่า
สิ่งสำคัญคือเรื่องของเชื้อที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
เราต้องควบคุมมันให้ได้
ค่ะ การที่เราต้องยับยั้งพวกเชื้อเหล่านี้เนี่ย เพราะเราเคยมีประสบการณ์
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อ่า เดี๋ยวต้องไปเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมต้องขนาดนี้เลยนะคะ
ครับ
อ่า ไปห้องต่อไปกัน
ครับ คุณปุ๊เดี๋ยวผมจะพามาดูห้อง
โอ
Air Blast เป็นห้องแช่แข็งอุณหภูมิติดลบ
้
สี่สิบ องศา ท
โอี่
ผมบอกเป็นหัว้ใจสำคัญในการหยุดยั้งยั้งแบคทีเรีย
ว้าว
เนี่ยครับ เป็นห้องที่ติดลบ
อุ้ยเย็นค่ะเย็น
สี่สิบองศาคือห้องนี้จะเย็นมาก
เย็นมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คือแช่นานแค่ไหนอะคะ
ครับ จริงๆแล้ว สี่ ชั่วโมงพอ temp จะถึงลบ สิบแปด องศา แต่เราก็แช่ข้ามแช่ต่อให้ได้ข้ามคืน
อ๋อ
ลดอุณหภูมิลดอุณหภูมิลงมาแล้วก็แช่ต่อจนถึงเช้า หลังจากที่เราเข้าห้อง Air Bath หนึ่งคืนนะครับ เราก็จะมานี่พามาดูขบวนการผลิตไอศกรีม
ค่ะ โอ้โห
ก่อนที่มีการบรรจุลงถ้วยเนี่ยครับที่ผ่านมาหนึ่งคืนเอออันนี้ครับถ้าตกลงพื้นมันจะแตกเป็นแก้วเลยนะครับด้วยความที่มันแข็งมาก
อ๋อค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องทำในงานเราต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์มันเติบโตได้ไวครับ
ค่ะ แล้วนั่นก็คือบรรจุไอศกรีมลงไปเลย
ใช่ครับมีการ ใช่ครับบรรจุลง คิว ซี จะเข้ามาดูตลอดเวลาครับว่ามีอะไรผิดแปลกไปจากสเปคที่เขากำหนดไว้หรือเปล่านะครับถ้ามีก็จะถูก
โอ้โห
reject และดึงออกทันที
กำลังการผลิตต่อวันเนี่ยได้เท่าไหร่คะ
สามหมื่นห้าพัน ชิ้นครับ
โอ้
หลังจากปิดฝาปุ๊บเราก็เข้าห้อง Air Bath อีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเลย
อ๋อเข้าสองรอบ
ใช่เท่ากับว่าคืนแรกหนึ่งวันแรกเป็นการทำถ้วยวันที่สองเป็นการบรรจุไอศครีมสองวันละยังไม่ได้ส่งลูกค้าเลย
อืม
รอวันที่สามนะครับก็เอาออกมา
ค่ะ
บรรจุทุกลูกที่ออกจาก Max Food Group จะต้องผ่านเครื่อง Metal Detector นะครับซึ่งเป็นเป็นตรวจจับโลหะอุปกรณ์ในโรงงานพวกน็อตพวกตะปูหรือว่าพวกพวกแหวนอะไรไม่มีทางในรอดได้แน่นอนครับทุกลูกเราตรวจ
ไม่มีทางเล็ดลอดเลย ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สามวันก็ถือว่าเร็วสุดยอดแล้วนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าลงในโรงงานใหม่เนี่ยเหลือแค่สิบนาทีเองนะครับ
ค่ะ โอ้โห สามวันเหลือสิบนาที
ใช่ครับ
โรงงานใหม่ที่กำลังจะสร้างก็อยู่ข้างๆนี้
ติดกันด้านกันเลยครับจะ
อ่าเป็นการที่ขยายธุรกิจ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะว่าการที่ขยายธุรกิจที่จะ
ใช่
go inter ที่จะ worldwide ที่จะเอาสับปะรดไทยหรือว่าผลไม้ไทย go inter เป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาดนี้ คุณเก่งกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยทำอะไรบ้าง
ครับผมยินดีเลย
อ่า นะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันด้านนอกนะคะ หลังจากที่เราได้ไปดูกระบวนการผลิตนะคะ คุณผู้ชมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆกับโรงงานผลิตของ Max Food นะคะ แบบนี้นี่คือได้มาตรฐานขนาดนี้ทำให้เราแบบว่าส่งออกได้แบบไม่หยุดยั้งเลยนะคะ แล้วก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ส่งออกไอศกรีม ซอเบตนะครับบรรจุลงในถ้วยผลไม้เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียโดยที่มีสับปะรดซอเบตเป็น product main
ตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันเดินทางมายังไงแล้วทำอะไรมาบ้างค่ะ
ผมเป็นพ่อค้าขายไอศกรีมโมจิอยู่ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์คือประมาณช่วง ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
นะครับก็ทำในครัวเรือนนะครับทำกับภรรยาแล้วก็ไปขายตลาดนัด นะครับผลก็คือเพื่อที่จะฆ่าเวลาในช่วงเสาร์อาทิตย์ปรากฏว่าก็ขายดิบขายดีครับแล้วก็อยากจะทำธุรกิจนี้ต่องานประจำเราก็ต้องทำครับเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขว่าเราจะทำยังไงให้เรายังได้เงินแต่เราเหนื่อยน้อยลงแก้ปัญหามาเรื่อยๆนะครับพัฒนามาจนเป็นรูปแบบแฟรนไชส์ โมจิไอศกรีมชื่อว่าโมจิลาโต้นะครับตอนนั้นก็โด่งดังมีสาขาเป็นสามร้อยสาขาเลย
เคยได้กินค่ะ อร่อยมาก
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบว่าออกจากที่ทำงานแล้วก็มาทำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนั้นพอเราตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเรามียอดขายเกินหนึ่งล้านบาทหรือมีสาขาแฟรนไชส์เกินหนึ่งร้อยสาขาอะไรถึงก่อนเราต้องออกมาทำงานแล้วเพราะว่าเราไม่อยากใช้เวลางานมาทำงานส่วนตัวละเกรงใจ
อื ม ชอบทำพวกขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ยคือมันตั้งแต่เด็กหรือว่ายังไงหรือว่าชอบค้าขายอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมชอบค้าขาย มันติดนิสัยนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับเด็กๆก็
ค่ะ อ๋อ
เอ่ออยากเลี้ยงปลาราคาแพงเราไม่มีเงิน
อืม
ก็ต้องเริ่มเลี้ยงจากปลาบอลลูนปลาสอด พอมันออกลูกมาก็ไปขายตลาดนัด พอได้เงินมาก็ไปอัปเกรดปลาเป็นปลาที่มูลค่าสูงขึ้นสูงขึ้นจนได้เราเลี้ยงปลา
อ๋อ
ที่เราต้องการอย่างเงี้ยครับมันมันติดนิสัยค้าขายมาตั้งแต่เด็กละ
อะไรมีให้ทำทำหมดเพราะเราคือแบบสู้ชีวิต
ใช่ คือเราเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับ
อืม
แม่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลำบากถึงขนาดแบบเคยคิดน้อยใจนะครับว่าคนเราทำไมมันถึงลำบากได้ถึงขนาดนี้ แม่เป็นหนี้จะมีเจ้าหนี้รายวันมาเก็บทุกวัน
อื
จนต้องล็อกหน้าบ้านขังตัวเองน้ำไฟก็ถูกตัด
ม
เราไม่อยากเป็นคนลำบากเราอยากจะมีเงินเราอยากจะให้แม่เราสบายกว่านี้ ครับเราก็เลยสู้มาเรื่อยๆครับอะไรทำได้เงินทำหมดตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ปั่นจักรยานไปเวทีมวยราชดำเนินไปไปรับจ้างขายหนังสือพิมพ์มวย
โอ้ทำทุกอย่างจริงๆ
ตอนเด็กๆใช่ครับ
ใจสู้เกินร้อยจริงๆอะไรที่มันเริ่มต้นแรกๆโดยที่เราไม่ได้มีความรู้ไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่เคยมีในตลาดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆแล้วทำไมถึงเริ่มต้นได้อะค่ะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนขนมไมจิไอศครีมเนี่ยมันจะมีขายคือเป็นตลาดไฮมาร์เก็ต
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเราก็เราสนใจอะครับ ถ้าเกิดเราสมมติว่าเราเอาเอา product ที่ดีขนาดนี้มาขายในกลุ่มที่คนเข้าถึงได้ง่ายครับ คาดว่าเราน่าจะขายดี พยายามทำทุกอย่างครับให้มันได้ product นี้เกิดขึ้นมาจริง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าทำได้จริง
คิดสูตรปรุงสูตรมายังไงอะคะ
ก็ลองผิดลองถูกทำไปเรื่อยๆครับ
อืม
แรกๆก็อาจจะไม่อร่อยแต่ว่าด้วยความแปลกก็เลยขายดี
แล้วจุดเปลี่ยนของธุรกิจที่ขยับขยายสเกลหรือว่าความยิ่งใหญ่อลังการเพิ่มขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ไหนอะคะ
ก็ช่วงก่อนโควิดอะครับมันมันมีข่าวเริ่มล็อกดาวน์เราก็คิดดูว่าถ้าวันหนึ่งอะมันมาถึงประเทศไทยอะครับ ชีวิตเราจะอยู่ยังไง เพราะแฟรนไชส์ของเราทั้งหมดรายได้ของเราทั้งหมดมันอยู่กับตลาดนัดเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงงานโรงงานผลิตไอศกรีม
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นนะผมซื้อไอศกรีมเขามาแปรรูปเป็นโมจิ เราก็เคยคุยกันสนิทกันแล้วก็เลยชวนมาคุยกันว่าถ้าเขาแย่ผมก็แย่เหมือนกันช่วงโควิด
อืม
เพราะนั้นเราต้องหาอะไรที่มาทำร่วมกันแล้วเราแล้วเราจะรอดจากโควิดให้ได้
มีเพื่อนรักมีเพื่อนแท้มีเพื่อนธุรกิจ
ใช่ครับ ใช่เขาเป็นเจ้าของโรงงานไอศกรีมชื่อมัทุรส
ค่ะ อืม
แล้วก็ไป get ไอเดียที่เจอสับปะรด เททิ้งเยอะๆนะครับแล้วก็มาคิดดูว่าเราจะเพิ่ม
ค่ะ
value ยังไง ให้กับตัวมันดีทำยังไงให้ขายดีทำยังไงให้มันรอดจากภาวะที่กำลังจะเกิดขึ้น
แสดงว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่เห็นอนาคตเลยนะคะมองเห็นปัญหาก่อนที่จะเกิดขึ้นอีกอะ
ก็ มันได้เป็นวิสัยทัศน์มากกว่าครับคิดดูว่าถ้าเราส่งออกได้อะก็จะเป็นการดีเพราะว่า นอกจากน้ำหรือว่าสินค้าที่ต้องเป็นต้องทานเนี่ย อันดับต่อไปคือขนม
อืม
อะไรก็ได้ทำให้มีความสุขอะครับ คิดค้นไปมาก็คือกลายเป็นลูกสับปะรดแบบเอามาเป็นแพ็กเกจนะครับ
อืม
ตอนนั้นมีงานไฮเฟกแล้วก็มีเพื่อนไปออกบูธ เอาสับปะรดไปฝากไว้ที่บูธเพื่อนประมาณสักสิบลูกได้ครับ
อืม
ลูกค้าสั่งมานะฮะห้าประมาณห้าตู้ห้าตู้คอนเทนเนอร์
ห้าตู้โอ้โฮ
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นแสนลูกเลย วันแรกเราก็ดีใจนะออเดอร์มีหลังๆเราเครียดละเราไม่มีโรงงานผลิตนะครับ
อืม
เพื่อนก็เอาเงินมาลง ผมไม่มีเงินไปยืมคุณแม่เขา
อ๋อ
ครับก็ก็เลยจะมาสร้างโรงงานเล็กๆ พื้นที่ประมาณร้อยตารางวาหลังโรงงานโมจิเดิม ปรากฏว่ามันไม่อย่างฝันไงฮะเราไม่มันไม่อย่างที่เราฝันเพราะว่าเราไม่เคยรู้เรื่องส่งออกเลย
อ้าว อ๋อใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นเดี๋ยวว่าเรื่องส่งออกภาษาอังกฤษยังไม่รู้เรื่องเลย
มีขั้นตอน มีเงื่อนไข มีกฎระเบียบเยอะมาก มาตรฐานต้องสูงด้วยค่ะ
ใช่มาตรฐานต้องสูงนะครับ การขนส่งไม่รู้จักคำว่า freight ไม่รู้จักคำว่าชิปปิ้งนะครับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับ แต่เราก็เราทำงานไกลใหญ่เกินตัว สุดท้ายก็เท่าไหร่ก็โดน reject โดนเผาทำลายหมด
แล้วฟื้นตัวยังไง แก้ปัญหายังไงอะคะ กับสิ่งที่เราแบบ โอ้ ไม่รู้ แล้วเสียหายไปเยอะมาก
ตอนที่ผมมีโอกาสได้มีบ้านหลังแรกเนี่ยก็คือมาจากการขายโมจิไอศครีม
อืม
แล้วบ้านหลังเนี้ยมันกำลังจะมันกำลังจะถูกแบงก์ฟ้องแล้ว เพราะว่าสับปะรด
โอ้โฮ
ก็เครียดเครียดมากครับตอนนั้นเครียดมากเลยเพราะว่ามันเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวหมดเลย
แบบนี้คือเราต้องดับเครื่องชนแล้วล่ะ เราต้องเดินหน้าทุบหม้อข้าวเลย
ใช่ครับสุดท้ายไม่ไหวละคุยกับเพื่อนว่าเออขอโทษ
ค่ะ
คือผมเป็นคนบริหารผมผมบริหารได้ไม่ดีครับ ผมบริหารผิดพลาดหนี้สินนะผมผมขอยอมรับไว้เองก็ได้นะครับ
ค่ะ โอ้โห แอนอกรับทั้งที่เครียดสุดชีวิต นับได้ว่ากล้าหาญอย่างยิ่งเลยค่ะ และก็เก่งสมชื่อจริงๆ เพราะไม่เพียงแก้ปัญหาจนส่งออกได้สำเร็จ แต่ยังเป็นก้าวสำคัญที่พลิกชีวิตและธุรกิจให้เติบโตแบบก้าวกระโดด สู่การเป็นผู้ส่งออกไอศกรีมผลไม้อันดับหนึ่งของเอเชีย คุณเก่งทำได้อย่างไร เราจะไปรับฟังเคล็ดลับความสำเร็จนี้ที่คุณเก่งจะบอกเล่าแบบหมดเปลือก ติดตามกันต่อในอาทิตย์หน้า กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค กรรมการผู้จัดการบริษัทแม็กฟู้ดกรุ๊ปจำกัด คุณเก่งฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐ
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูสี่ภาคค่ะ ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาคอาทิตย์นี้ขอเสนอเมนูใต้สูตรต้นตำรับหาดใหญ่กับเมนูหมึกผัดไข่ครอบ ซึ่งไข่ครอบแท้ๆต้องส่งตรงจากสงขลานะคะ สาธิตโดยร้านครัวพี่เล็กหาดใหญ่ตั้งอยู่ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ หมึกกล้วย ไข่ครอบ ต้นหอม น้ำตาลทราย กระเทียม พริกแดงจินดา น้ำมันพืช น้ำสต๊อกไก่ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ขั้นตอนความอร่อยนี้เริ่มด้วยจุดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป รอให้ร้อน แล้วเจียวกระเทียมตามด้วยหมึกชิ้นโตๆลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ โดยให้หมึกสะดุ้งเล็กน้อย พร้อมใส่พริกจินดา แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสความอร่อย เหยาะซอสหอยนางรมตราแม่ครัว สูตรเข้มข้นอร่อยชัวร์ทั่วไทยทุกเมนู แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง แล้วใส่น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันค่ะ และเพื่อไม่ให้แห้งเกินไป เติมน้ำสต๊อกไก่พอให้คลุกคลิก จากนั้นก็มาถึงไฮไลท์ของเมนูนี้ นั่นก็คือใส่ไข่ครอบลงไปเลยค่ะ และปิดท้ายเพิ่มสีสันด้วยต้นหอมค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเมนูหมึกผัดไข่ครอบ เนื้อไข่นุ่มละมุนลิ้นสุดๆ รังสรรค์เมนูนี้โดย ร้านครัวพี่เล็กหาดใหญ่ ย่านลาดพร้าวค่ะ ร้านครัวพี่เล็กหาดใหญ่ตั้งอยู่ที่ แปดสิบสี่ทับหนึ่ง ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ถนนลาดพร้าว แขวงสะพานสอง เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กฎหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ